สวัสดีค่ะ ทู ซี Craft Corner วิดีโอนี้มาทำโบชิ้นเล็กๆแบบนี้กันค่ะ ก็จะใช้อุปกรณ์นะคะ ซึ่งจะเป็นไหมพรมนะคะ ขนาด สี่พายนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์นะคะ ตอนนี้ใช้เบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ จะเริ่มด้วยการทำวงแหวนด้วยเมจิกริงนะคะ พันแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำปมหนึ่งปมก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นนะคะ โซ่หนึ่ง สองนะคะ และสามนะคะ ต่อไปทำ เอ่อ พอหนึ่งคอลงในห่วงนะคะ แล้วก็ทำทั้งหมดนะคะ ให้ได้จำนวนสี่หลักนะคะ รวมทั้งโซ่นี่ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสองหลักแล้วนะคะ หลักที่สามนะคะ แล้วก็หลักที่สี่ค่ะ ต่อไปนะคะ จะปิดแล้วนะคะ ก็ขึ้นสามโซ่ค่ะ หนึ่ง และ สอง สาม ปิดลงในห่วงนี้นะคะ ก็ให้ดึงนะคะ เกี่ยวนะคะ เส้นไหมลอดไปเลยนะคะ แบบนี้นะ อ่า โอเค อันนี้ปิดแล้วนะคะ ต่อไปจะเริ่มอีกหนึ่งซีกนะคะ ก็จะเป็นขึ้นโซ่หนึ่ง สอง และสามนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็รูดให้ชิดกันนิดนึง เพื่อจะได้ถักได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ทำ อ่า พอหนึ่งคอลงไปให้จำนวนเท่ากันกับชิ้นแรกนะคะ ครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่สาม ดึงให้สูงเท่ากับโซ่นะคะ ครั้งที่สี่ และครั้งที่ห้านี้นะคะ จะทำโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เพื่อเป็นการปิดนะคะ ปิดก็คือเกี่ยวไหมดึงลอดเลยนะคะ อ่า โอเค หลังจากนั้นก็ดึงรูดปลายนะคะ ตัวนี้มาให้ชิดกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะปิดนะคะ โดยการแทงลงไปที่โซ่หลักแรกของเจ้าตัวแรกนะคะ นะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ เกี่ยวเส้นไหมดึงลอดเลยนะคะ หลังจากที่ปิดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตัดเส้นไหมออกมายาวๆนะคะ ใช้เส้นไหมตัวที่ยาวๆนี้นะคะ พันนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็แล้วแต่ว่าอยากจะให้ได้หนาเท่าไหร่นะคะ อ่า โอเค ก็แล้วก็ผูกนะคะ ติดกับอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เจ้าตัวสายที่เหลือนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้นะคะ เอ่อ โบชิ้นเล็กๆนะคะ ไว้ประดับตกแต่งชิ้นงานอื่นนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวดูหน้าตากันค่ะ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งรับแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของ ทู ซี Craft Corner นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ